Only at HomePro สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำสินค้าแบรนด์ MATALL ซึ่งเป็นสินค้าอีกหนึ่งแบรนด์ของทาง HomePro ครับ และนี่คือกล่องเก็บอุปกรณ์ MATALL ครับ มีด้วยกันทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันนั่นก็คือรุ่น A 30 ช่องครับ รุ่น B 30 ช่อง แล้วก็รุ่น C 15 ช่องครับ เหมาะอย่างยิ่งนะครับ สินค้าตัวนี้ใช้สำหรับการจัดเก็บอุปกรณ์ แยกหมวดหมู่ เครื่องมือช่าง ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนอะไหล่นะครับได้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย สินค้าตัวนี้นะครับเราผลิตจากพลาสติกคุณภาพดี แข็งแรงทนต่อการใช้งาน และตัวลิ้นชักของเรานะครับเป็นลิ้นชักพลาสติก มีตัวล็อกนะครับช่วยให้จัดเก็บอุปกรณ์ได้อย่างง่ายดายป้องกันอุปกรณ์หล่นหายที่สำคัญนะครับฝุ่นเนี่ยจะไม่เข้าไปในอุปกรณ์ทำให้อุปกรณ์ของท่านเนี่ยเสื่อมสภาพเร็วขึ้นนะครับที่สำคัญนะครับมีน้ำหนักเบาสามารถแบ่งชั้นจัดเก็บได้อย่างเป็นระเบียบ และสามารถยกไปทำงานได้อย่างสะดวกสบายครับ และถ้าท่านใดสนใจนะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ HomePro ออนไลน์หรือว่า Store HomePro ทุกสาขาครับ